เร่งตาลัเรงตาลังช้เรงตน่เราไปนียดมาโลงี้ีกองนี้เงีที่สงเชโกซาเปียตมาิป่าเแต่การจะนอมันไสาวเนาะมันได้เข็นลั่นชาวได้เฉียงมาบ้ามาเาเวทเปียวทาเปเลยด้วยเกียร์เรืเวะได้เจมาจะนร่มเทมาป่าได้บเนาะ ด้านชาวบีสุกะเดียปสันอปูเท่บีสุกะเดียอธิบายให้อาตุยเนาะไว้ซ้ํามั้ยสุดแล้วตบออกไปได้งิวซูเนาะนี่นะพี่กองงิวที่ใส่เฉพาะก็တော့งิวที่ใส่ทองได้บาร์งิวที่กายย้วยเฉยใน่มามันก็พลดออกได้ไปได้ก็ออเซเลคกะละโอให้ด้านเข้าเลยงิวที่อิจีวินเวแล้วป่ะเนาะเนเน่ไอ้เสียงอย่างปุ้งๆเนี่ยงิวที่มันแทบบาไม่ได้อาหารได้ไปได้ ด่างกับพี่กาะงาเกาะมโนอายุโซนโจมนพี่ป่าเลยพี่เกางอาดอยีทีฉาเซตีมาตีสีปูมาเทพอะเซนจีมาห้าบูสีมาปูแบนเนเทพไม่สิงาทีกงจีกูนะพี่ป่าเยสักก็จะนอนอยู่เพงาจจยเซีปูอ่องทาปีมางาเทพงามาจีบอาพูนเนาะอารโลนิตี้อ่องลบอนองจะช่วยรเลตี่ปีดาเเลยมนการู้แพทย์ดแพแลมเดี๋ยวเรามาน้ ดีเทมากางานโจดแเฉ่งใจติชาจู่อ่องโจพูดวดาไิปาเจู่อ่องโจมาเบจจูนารวนะก็อัดกล่องติดี่เดจะเจออายุเนี้บาลยดีงาก็อายุเนี้บาาจะเอากองซาลุยเอาจาร์เทศทานโรดาพิปเร่งานคนงานงานเตปิดไปิเซนเนดีคุณาสีเบบอนเนาะคุณาสีเบโจารดีงี้ยทีสิงท้งทารีเขาเทพบิมาตะขายและเชมานพิปาเ เงีดีเซนทองท่าอะไรเดชหากโกโซีบปุยสมันเทไรบ้าเทบิดาเบชนะแต้วแม่งเงยดีเบเง้ยดีไปเพีพยแช่ไหมสิคณะคณะเหน่ปูดสปาดิปูปูมาได้แัดได้เงยดีส่วนหนึ่งคณะคณะเหนอัศกาปัสสะเพียกันเอนะครับพกมัแซดได้อยยาเงีบเพต่บ้ายอาจารย์ที่ไหนเนาะเงีดีใช่เหอคณะคณะคณะมันแชมันเหน่บาเนี่ยบอลนั่นนนี้ตัวเหน တေကာအဆန်အတတရအတင်းကိုထွက်လာတဲ့ကြောင့်တအားကိုစက်တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါပဲတပေါ်တရားမြေုတ်တီးရတော့စက်တဲ့တပါပါပါဆိုတော့သူရစပါပါပါသူရအနစ်တင်ကိုစက်တယ်ပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့လလလေးစက်တယ် ਨੇ ကောင်းကောင်းလေးစက်တယ် ਨੇ ဟိုရုတ်ပြတ်ဆင်းပြတ်စက်တာလည်းမဲခွာတာပေါ့နော်။အော်ရုပ်ဆုံးနေပြည်လည်းပါပေါ့နော်။ตายတော့မနေပါနဲ့။ဒီတော့ရနေကြတော့လိုအပ်တဲ့ဟာတွေထည့်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ ကရမ်းချဉ်ဒီလေးထည့်လိုက်ပါကျွန်တော်ဒုံလုံးလုံးထည့်လိုက်ပါပေါ့เนาะခရမ်းချဉ်ဒီမည်းများတိုက်တယ်ဆယ်เนาะမည်းများလေးထည့်ပေးပါဒါကတော့ခရမ်းချဉ်ဒီကကျွန်တော်ပြောတဲ့လိုမျိုးပဲကျွန်တော်ကိုတိုင်ကျွန်တော်တို့ဖိမေကကိုတိုင် site ပဲဖြစ်တဲ့ကြောင်းအားရပါရစားလို့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဈေးဝယ်လဲဝယ်စရာမလိုဘူးလေเนาะဒီမှာဒီထဲမှာကာဒီလောက်ထည့်လိုက်ပါမယ်ဒီချက် ပိုပြီးကောင်းစီချင်တာကငရုတ်သီးစိမ်းကကြက်ပြီးသွားပြီစမိုက်ရေလောင်းတာကပိုကောင်းတာဖြစ်ပါတယ်။ဒါမှလည်းပို့ပြီးအရတာထိမိမှာမဟုတ်တော့။မဟုတ်ဘဲနဲ့ငရုတ်သီးစိမ်းနေတဲ့အချိန်မှာကိုထည့်လိုက်မှစိမ်းငရုတ်သီးကအစိမ်းနဲ့ထည့်ရင်အစိမ်းမပြေဘူးကော။နှာကတော့တကောင်တော့အရင်စမ်းထည့်ထားတယ်။နှာကအကြည့်စားချင်တယ်ဆိုရင်အခုကြတဲ့ထည့်လိုက်ပါ။ဒါမှမဟုတ်နှာကကြက်ပြီးသားဆိုတော့ကျွန်တော်ကဒီငရုတ်သီးကိုကြက်အောင်အရင်လုတ်ပြီးမှ าองาโกอปอน,นี้เอาไล่ในยาปดเนสาอปลวิสังงาสอก่องลนซาลุยามาพิปาเลอคูอด,ดีเะก่องซลาจนาเอริงาอายาตาเรียวขันซา,า,าเชนโลแตเมนเะเตเจก่องปเทศอัสิปาเลยตลอดอคูเลยยาขันนี้ดาวิสโรแัรนโรสคเราทายมาแะเมนซาราหมนเนยนเนาะกูซส้ยยาคันนี้นบีแตง,งาค่าคูนับเบียวแตะเบียว อากองไรสาเชนเส้นน้องมาเทบางเยี่ยวที่เดียินเจ้าแค็ชินตีเจอาอินเช่ไปมางาอากองไรงาจอบิดาพี่เดืองทาทายแบบบอนอดาเสนอยาตาบีออีขันตาบ้าเซนมาซาปันเนยปุยมาซาปันเนยพี่เดือเลยส่งงานกะเยี่ยวที่ตาซาดพี่เดือจังซาดับเนยปุ๋ยเนสวนเสมปีวุพีเด้าดาเามันเนธเจโนเวลาเนตูมีพี่ป่าเนนี่มองนี้เปลี่ยนปีซีดเลยพี่ป่าเนยมองนี้เปลี่ยนเสือนยืนไวมาเชว์เราดีได้ไม่ซาเราไม่ได้ป่าเนย จะไม่ห็นนยนยลม่ยเราไม่ไมลลมติกเนาะวมองลาอุ่นนี้แล้ก็มีรีตัวตพา,ายูโซทำอเดี๋นี้เราจะประกามศม่ซามาพิพาเลยมัเนี่ยสาวกประกาศแม่ซามลเช้าเาลยนะเราจังาได้เห็นริบพิ่าเลยงาเราตะก่องไปเห็นซามาจนโงลมากงเมอนธองากองากฉาถเนาะงูีนนี่เดี๋ยวตอนแนลูโซดีหาตุยเนตาจงแบบพิพาตีฉาเลย မြူတီးရမနေမနော်ဖြစ်ပါတယ်ချစ်တဲ့အတဲကြောင့်မနော်။ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီအရာကိုကျွန်တော်တို့တွဲရတော့ဒါအီထုဆက်မနေဘူးအရင်ကောင်းတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ပြောတိုင်ငင်းကြครับ။သမေကကျွန်တော်တို့တောင်ရဖြစ်တဲ့တဲကြောင့်သမင်းတော့မရတယ်ဘာမှဆန်မဟုတ်ဘူးမနော်။ကျန်းဆန်နေမဟုတ်ဘူး။တောင်ရဒီထဲကနည်းနည်း6ကဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီသမင်းကစိုက်မဒီမြုပ်ပြီးဆက်ဆက်လို့မစားနိုင်တော့ဘာကွက်တီပဲဖြစ်ပါတယ်။ สนะสาระมัมที่ป่าเร่สี่นในปะเทศอะไรไเนาะที่สี่ที่รเทศนะเราก็รอดีอู่เหนือเราจะนอใจเทียมมาเปล่าแต่แม่เซียววนเนธด้วยแร้วไดเซียววนก็อูนาบป่าทาบป่ารอเมียนำเปล่าที่ป่าเร่แต่แม่จะนอนลงมาซราบเ่วคู่ต่วอะไรงี้าได้ฉิงก <ta> ัน <absurd> ล่าแต่ผล <scatter Bueno>. ่เรามาทาบเที <touchdown> ่ยวได้ไหมอูเหนืโงเมียนลงอาต อาซีตะแควพิเดสพีเดสตะจอจตะนอคาลิเจนเบนดาแแท้ไปมาเจรล้ย่ลาเดอไยีเต้าเดือดสือันอาดาอากองอเลวยกซงที่ไปในมาวายะเราเพาะคาลิเจนจะนอตัวงี้ใช้ได้หรือสีลมมาได้าซาาลายินจะขาดได้กุสืออัตรงิปิเดอสออลลเชลสีดพีเดสใจตะจาว่ามันเพื่อนไนเนาะมาได้ซาาเสืเนาะอลลเชซได้หามาสิวเนาะกุสือจะนอนซ้าเนี่ยปี่ปุ่นี้เราจะนอซ้าเนาติเลยวายะเด မဟာဘုသေချိုကြတိကြခန့်တတ်တာဖြစ်ပါတယ်เนาะ။တွားကြအထဲမှာခန့်နေချင်းအရန်ခက်ခဲတာပြပါတယ်။ဒီမုန်ငင်းလေပြီစီးမုန်ငင်းလေကိုစားတော့မဖြစ်စဉ်ကျွန်တော်ဝယ်လာတော့မဖြစ်เนาะအခုရှိန်မသားပေါ်တော့ဘောเนาะဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တိပိုက်တိထားရမှာကမုန်ငင်းเนี่ยတပင်တပင်ချင်း4มาကျွန်တော်တို့တေချာလေးအကောင်လို့ဖြဲကြည့်ပြီးมาဈေးဖို့လွားတာပြပါတယ်ဈေးဖို့လွားတာပြပါတယ်။ဒါချိုးတော့အပြင်းထွေมาဈေးအထဲမှာဝယ်လာတဲ့ อล่แรกขาดได้เทศดซีได้แบบมมอนโลบาเนี่ยอพดร์เลสบมงเงี้สแะเจรโรกูได้เลไซดแต่พเอรจะเจาเบลมีลไซด์จรร่มาตียาวจะช่วยจอรอเองบีมาไซดเดอัเองบี้มาสินไซได้เชียงมังาเดดีรูด้ารูหลาีไ้เนี่ยที่พีรยเออสเปนที่เนี่ยมาพีเมลาจรร่มาตี้แหงวัวเนาะไอเราจะจรดีสเปนเช่นสิวติชาและเนติชายูมา ซีพูดลอยดาพิป่าเลยมาเล่าไปตีตเจะรวยโยโย่โต้มาส่งลงเท่มาซีดูมีอาเบลมาแล้วกูว่าซานอินตอร์ลานสปีมุ Besides, ่ยป่าดาเพ่เเมียเปลี่ยนดช้าต่อเปลี่ยนในป่าลาเซอรซาลาเซมันติวอแอจองดิลมียวรีจะเปลี่ยนชิ้นสิวดิชาลินในโชคดีมาซีพูดลอยดาพิป่าเลยดาเราจะช่วยลัวเรอดิลมียวซิงซ่าอาใจรามาติโอเจโนลตาจ่ายดาพิป่าเลย มงเงี้ยปิดเนี่ยเราสเปเชียลวะเนาะอทูอัทูเจอดาก้าตัวมีต้เลิศซีท่าได้ยามหาบเช่นเด็เงี้ยเนี่ยจะ,รจะเราจะนอนแอร์ดาถ้าเซบีมาเอมงเงีนโจสามพีิบาาเลยพี่ฟิลิปโจสามพีิบ่าเลยตากรอเดะเฮนรี่หยับพี่บ่าเลยแต่แม่งง่าหัวใจแต่สวยแมง่ายอยู่เข้าวย่งได้อัดเลาสวดตาเตี้ยเนี่ยจะนอนเล็บเตี้ยน่ะมันโหรูดได้ยี่เมทิมาแต่แม่งนั่นรูเอ็นต์มาได้อยู่ไหม ง g ดตางาทอดดีตาซาเน่้อลูเนยอยู่ในเสียดองงาเราแบบเช่นมบนี้ยซาแบที่ป่านเลยงากกลในงากลไปเชีนตัวนู้นเสือดิมโยราตาเลยอะยันที่มีอย่างเง้ยที่สั้นเลยเนี่ยดีหาซาลายเชีนรอาเปจูอาอายาสัตจีเดียที่ป่านอากองอากองบาดเองบ่อนงากรอเราตะกรงน้ามาโกงวนน้อเดาวาพิเลโซอันนี้เบสซาเลยป่ะเออันนี้เบสซาเด้เจ้ายิงกลงงากะ อายุชีเจะจังว่าทำไม,มนในโยาเด้เฉยเปลี่ยนเท่าไ่ไดก็องลาเชื่อเลยทำเม,มนซาอะทีตอายุมหลาวอะตัวเจ้ากองลงเบดีเทมาซาพาปิามมนเอยคงพิวัวบีสมังงาจะใกล้ใกล้สามพิบัเ้ยถ้าทายไันมององี้มันง่ายจะเเลยทาได้หาทับปีตู้ดาพิบเลยเนาะใจเดชจะนอ,อนนนดียเรามีว่ยานี่คณะคณะเชษสาพเดชแต่เมาพิตัวโนจะโรดี စီဆေးဖြစ်ပါတော့အများန်းစားဖို့လိုအပ်တာတွေကျွန်တော်စဉ်တော့ဒီဆေးအများန်းဆောင်ထားရတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီညုတ် diş သားထားတဲ့စင်ကျွန်တော်တီချတော့ဝတ်ချံကတော့ထွက်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါလည်းကျွန်တော်တို့လည်းသိတယ်အဲ့ဒါကိုလည်းရစိုက်တဲ့တဲ့ကြောင့်သားရတာဖြစ်ပါတယ်ညုတ် diş ားလိုက်တဲ့အများသောဝတ်ချံထွက်တယ်အဲ့ဒါလည်းအာဆေးဝါးတွေပြင်ပြီးဝယ်ပြီးမှလို့ဖို့လိုအပ်တယ်ဖြစ်ပါတယ်ဒါကရိုးရိုးရှင်းရှင်းကျွန်တော်နေစင်တဲ့အတိုင်းဆက်စားဖြစ်တဲ့အရာမျိုးရပြတ်ထားတာဖြစ်ပါတယ် ปรมาณวมันนี่เงี้ยมาเสียผมเดียวแต่ว่านอาซาซาไดเสีอาตาเนี่ยอาตาซาไปพูดลอยเดบเพราะว่เนาะตีไซาหลกเก้าในสูบไปเมะอาตาเลซาไปบ้าแต่แบบที่เราเลยซาอาตามาซาเดหลือเนี่ยอาตาซาได้เหลืออาตามาซาเดหลืกาบปุบไปมาโอกาสตะคุอาจีมาพิเศษหนเนี่ยอากาตุยอันเนยอายุโจอันนยเพราะอายุโจอันเนยโอกาสพิเศษแปเรศเนี่ยแอดจังเราจะนนเลยคือเสีแต่ไหนแต่นี่ยเนาะช้าอาตาสูงเนาซาเนี่จะไม่ ดีกาเจตานี่งาบวเนาะชาตาเราจะนอนติมัาลูเพื่อจะเจาะเมตาแล้วมัาวเขาจะเนาะตัวเมียเราอาปีเดอเมตาเราซาปีเจนเดอตัวอาชีเดออาสาก้องอาอาชีสองอาสาซาตาธรามสิ่เมตาเพื่อจะจาะซาปีบาเราจะนอนเลยเมตาอันหน้าก่ล้วว่ามันขนาดวันเนาะเมตาสาบุสุเมตาเมเข้าสินเมเข้ามาหลาเรสุดตาใจถึี่แบบเลย ကြတော上手上手上試試့အားပါကြောင့်ညာကြောင့်ရှောင်တာမဟုတ်ဘူးသူအနံ့ကိုကမကြိုက်လို့မစားတာလည်းပါတယ်အဲဒါကြောင့်အမဲခေါက်မှလာလဲစားတယ်ကျွန်တော်ဝက်သားဝက်သားမစားလို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ဝက်ခေါက်အတေကြိုက်တယ်မဲသားမစားလို့အမဲခေါက်ကြိုက်တယ်ပါเนาะမ알လို့လည်းမသိဘူးအစားတော့ကျွန်တော်တယ်။စားနေနေဆိုရင်ဒါတပွဲတော့ကြိုတ်ပါပြီအားလုံးသက်ကျွန်တော်တို့ဆက်စားလိုက်အဝင်ပြားအားလုံးပဲကျေးဇူးတင်တယ်ကဲနေမှဆက်ပြပြမယ်နော် โอเคเดีนี้เราเดี๋ยวเราป่าเบ้บอกนะครูสิท้ามีในซานปีพิจารณาไปสังาจะนงนกวเรืจะจุดสพี่ป่าเลยมาเพื่สังาอายุเท่าไรรกี่สามม่ชีกเนาะอาจารย์ดีดีจิชื่อีเดียร์อางเง้จิชุจมาเลแต่ยาลาป่าเดนี่เกูไปใส่มาสิเพราว่ากูยูยเช่นเช่นในเบ๋ซาเต้าป่านี่ยมาที่มีอทิงจีอมาลบปานเนี่ย ทีเนี้ยเพียวเสียพี่ออกมาลบบาทเนี่ยบอกนอกกว่ากูยูเช่นเช่นนั่นนิบิปาะเราอารมณ์แบบจำเพียวเช่นแบบพี่ปาเร่ซึ่งมาเนี่ยนิทานปาฐามาตัดทีเมจามาแบบพี่ปาเร่อารมณ์ไม่จริงสุดจะมาเลยบายบาย